เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ สวัสดีครับ นุโนนทองฅนสร้างงานครับ ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราไม่หยุดจะไขว่คว้า ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานเลยครับกับการทำคลิป เนื่องจากยุ่งกับภารกิจต่อเติมบ้านอยู่ คลิปนี้ก็มาชมการเปลี่ยนปั้มคลัทล่างนะครับของ Isuzu D-Max รุ่นนี้ก็เป็น Gold Series ปี สองพันแปด นะครับ นี่นะครับโดยปกติ คลัทตัวนี้จะเวลาเราเหยียบ มันจะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ถึงจะเข้าเกียร์ได้ ถึงจะเป็นปกตินะครับ เวลาเราเหยียบคลัทมันจะต้องเด้งกลับมาอย่างนี้นะครับ ถึงจะเป็นปกติ ถึงจะสามารถเข้าเกียร์รถได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าคลัทจมนะครับ ตัวนี้จะไม่เด้งกลับมา ตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์รถได้นะครับ เขาเรียกว่าคลัทจม ซึ่งสภาพการใช้งานมันก็นานนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนปั้มคลัทล่างนะครับ เนื่องจากลูกยางปั้มคลัทมันสึกตามอายุการใช้งาน เพราะว่าปั้มคลัทล่างและปั้มคลัทบนตัวนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาก็รวมๆแล้วก็ สิบห้า ปีนะครับ ตัวนี้เป็นปั้มคลัทล่างตัวใหม่นะครับ ที่ผมซื้ออะไรมาเพื่อจะเปลี่ยนตัวเก่าออกนะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะซื้อเฉพาะลูกยางปั๊มมาเปลี่ยนภายในครับ ลูกยางภายใน แต่ดูราคามันไม่ได้สูงมากก็เลยซื้อมาทั้งชุดเลยนะครับ ง่ายดี เพราะรถคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนปั้มคลัทตัวล่างตัวบนเลยครับ ก็นานพอสมควรครับ สิบห้า ปี ก็เกินคุ้มเลยครับกับการใช้งาน เป็นรุ่นปี สองพันแปด นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยแปดสิบ อะไรที่ผมซื้อมา ปั้มคลัทล่างตัวใหม่ ครับก็ไปชมการเปลี่ยนปั้มคลัทล่างกันเลยครับ ครับในการถอดเปลี่ยนก็จะมีน็อตยึดขาปั้มคลัทเนี่ยสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็จะมีตัวเมียล็อกไว้ด้วยนะครับ ซึ่งใช้ประแจเบอร์ สิบเจ็ด สองตัวนะครับ เพื่อทำการยึดล็อกและก็คลายสกรูออก อีกตัวหนึ่งจะไม่มีตัวเมียสำหรับสกรูยึดขาปั้มคลัท แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสกรูที่ต่อกับสายน้ำมันคลัทนะครับ ก็ทำการถอดสายน้ำมันคลัทออกก่อนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถดูดน้ำมันคลัตช์ออกก่อนก็ได้นะครับเพื่อ ไม่ให้มันเลอะเปื้อน แต่นี่ผมถอดเลย ปริมาณน้ำมันคลัตช์นี่ก็ไม่ได้เยอะมาก ในระบบมันก็จะประมาณครึ่งลิตรนะครับ ผมก็เลยถอดเลย ก็ใช้ ใช้ขันใช้อ่างมาลองเอาก็ได้นะครับ เมื่อเราถอดสกรูสายน้ำมันออกแล้ว ลำดับต่อไปก็ ถอดสกรูที่ยึดขาปั้มคลัตช์นะครับสองตัว นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง ก็ต้องใช้ ประแจปากตายนะครับล็อกตัวเมียไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหมุนตาม แล้วอีก ด้านหนึ่งผมก็ใช้ ประแจบล็อกนะครับซึ่งใช้ด้ามก๊อกแก๊กมัน ใช้สะดวกดีนะครับ ในการคลายสกรูนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแน่นมากนะครับ เนื่องจากไม่เคยถอดเปลี่ยนสักทีนะครับสิบห้าปี ในการทำงานก็ มุดเข้าใต้ท้องรถ ค่อนข้างลำบากครับ ที่ทำงานเพราะว่า รถตัวนี้เป็นตัวเตี้ย เป็นรุ่นธรรมดาครับตัวเตี้ยไม่ได้ตัวยกสูง ถ้าตัวยกสูงก็จะ มุดง่ายออกง่ายหน่อยนะครับตัวนี้ เข้ายากออกลำบากมากในการทำงาน แต่ถ้าใครมีแม่แรงยกนี่ก็จะ สะดวกไปอีกนะครับแล้วก็ใช้ สามขามาลองขึ้นให้มันสูง เพื่อที่เราจะสะดวกกับการขันสกรู จะได้ง่ายขึ้นนะครับกับการทำงาน เวลาทำงานก็จะสั้นลง ในการทำคลิปโปรเจกต์นี้นะครับผมจะทำเป็นสามตอนนะครับเพื่อ ไม่ให้มันยาวมาก อตอนแรกนะครับกำลังดูอยู่นี่เป็น อตอนที่หนึ่งเป็นการเปลี่ยนปั้มคลัทล่างนะครับ ตอนที่สองก็จะเป็นการเปลี่ยนปั้มคลัทบนนะครับกระบอกปั้มคลัทบน แล้วก็ตอนที่สามนี่ก็จะเป็นการ ไล่อากาศ ไล่น้ำมันคลัทนะครับ ซึ่งผมก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการเปลี่ยนทีเดียวไปเลยนะครับ ปั๊มคลัทล่างกระบอกปั้มคลัทบน แล้วก็เป็นการไล่ ลมไล่น้ำมันคลัท ทีเดียวเลยนะครับจบสามตอน เมื่อถอดสกรูออกหมดแล้วนะครับก็ ค่อยๆดึงออกมา ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อาจจะติดขัดเล็กน้อย นี่ครับออกมาแล้ว สำหรับปั๊มคลัทล่างตัวเก่านะครับตัวที่ติดรถมาเลยนะครับตัวนี้ เป็นเดิมๆครับตั้งแต่ป้ายแดงเลย จากนั้นก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งการใส่เนี่ยผมก็จะใส่ตรง สายน้ำมันก่อนนะครับ สกรู ที่ยึดสายน้ำมันเข้าไปก่อน ก็สิ่งที่สำคัญนะครับ มันจะมีแหวนรองนะครับ ตรงสายน้ำมัน ห้ามลืมใส่เด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นน้ำมันคลัตช์ตัวนี้จะ รั่วซึมได้นะครับ ซึ่งน้ำมันในระบบนี้มันก็แค่ครึ่งลิตรนะครับ ถ้าเราไม่ได้ เปิดกระโปรงดูหรือว่าตรวจเช็ค รถดูนี่ก็ จะเกิดปัญหาตามมาได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคลัตช์ออกนะครับ ก็ ใช้ได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนมันก็มาเกิดอาการเดิมนะครับ คลัทจม คลัทไม่เด้งกลับมา ซึ่งก็เป็นปัญหากับ รถที่มีอายุมากๆนะครับ เนื่องจาก ลูกยางปั๊มนะครับ มันสึก ตามอายุการใช้งาน ก็เรียกว่ามันหมดสภาพของมันนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ หรือถ้าใคร เปลี่ยนเฉพาะลูกยางก็ได้นะครับซื้อซื้อมาเป็นชุด เปลี่ยนเฉพาะลูกยาง ก็ได้เช่นกัน แต่นี้ผมเห็นว่า ทั้งชุดมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ ซื้อมายกชุดเลยดีกว่า ถอดแล้วก็เปลี่ยนเข้าไป เมื่อทำการขันสกรู สายน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ยึดขาปั้มคลัทล่างได้เลยนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับสำหรับสกรูยึดขาปั้มคลัท ก็เหมือนเดิมครับ ประแจเบอร์สิบเจ็ด ใช้สองตัวนะครับ ล็อกตัวเมียไว้ด้านหนึ่ง แล้วก็ตัวผู้ก็ใช้ขันเข้าไปนะครับ ส่วนน็อต ยึดขาอีกด้านหนึ่งนี่จะไม่มีตัวเมียนะครับ ก็สามารถ มันจะมีเกลียวในตัวของมัน ก็สามารถขันสกรู ล็อกเข้าไปได้เลย ครับก็ทำการยึดขาสกรูปั้มคลัทล่างทั้งสองตัวให้ แน่นเลยเลยครับแล้วก็ตรวจสอบ ความเรียบร้อย เช็ดทำความสะอาด ก็เป็นอันเสร็จ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ ให้ไปทำการ ไล่อากาศไล่น้ำมันนะครับเติมน้ำมันคลัทเข้าไป แล้วก็ทำการ ไล่อากาศซึ่งในคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ให้ไปดู ตอนที่สามนะครับ เป็นการไล่น้ำมันคลัทและก็ไล่อากาศ นี่นะครับตัว เก่าที่เปลี่ยนออกนะครับตัวที่ติดรถติดมากับรถตั้งแต่ป้ายแดงนะครับปั้มคลัทล่าง นี่ครับหน้าตา ครับก็อย่าลืมตามต่อนะครับ ตอนที่สองและก็ตอนที่สามเป็นตอนจบนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าครับตอนที่สอง สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ